เพื่อที่จะให้รัฐบาลกัมพูชาเนี่ยนะครับต้องซื้อเครื่องบินขับไล่แล้วก็มาต่อกรกับเครื่องบินขับไล่ในฝ่ายไทย ซึ่งเขาก็ต้องการจะบ่งบอกว่าถ้าจะซื้อเครื่องบินในงวดนี้นะ ต้องซื้อเครื่องบินที่มีสมรรถนะสูงกว่าเครื่องบินรบไทยนะครับเขาก็หมายถึงว่า เครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก เนี่ยที่เรามีนะ หรือแม้แต่เครื่องบินแบบกริพเพนที่เรามีครับ คนกัมพูชาเนี่ยก็เลยมีการเสนอว่าเอ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วเราน่าจะซื้อเครื่องบินที่มันสุดไปเลยฮะแล้วก็น่าจะมีความเก่งกาจเหนือกว่า นั่นก็คือการซื้อเครื่องบินแบบ เอฟ สิบห้า นะครับก็คือ การให้ประชาชนเนี่ยควรจะต้องทำการบริจาคนะคนละห้าเหรียญสหรัฐนะต่อเดือน แล้วก็ต้องมีการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่ถึง แปดลำด้วยกัน ท่านผู้ชมครับเขาต้องการเครื่องบินแบบ เอฟ สิบห้า เอฟ สิบห้า อี หรือแม้แต่ เอฟ สิบห้า ซี ครับอยากจะได้ทั้งมือหนึ่งและมือสองนะครับก็อยากจะได้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารนะครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น ตรงบริเวณชายแดนไทยและกัมพูชานำมาเสนอกันเป็นทุกวันนะฮะ วันนี้ก็เป็นข่าวสารประจำวันที่ สิบ สิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ก็จะมีการรายงานถึงความคืบหน้านะครับสำหรับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น ระหว่างสองประเทศฮะ ในประเด็นที่เราต้องมีการหยิบยกในวันนี้ฮะก็คือว่า กัมพูชานั้นต้องการที่จะยกระดับนะครับเรื่องของแสนยานุภาพทางด้านการทหาร หลังจากที่ยกแรกครับมีการมาเปิดฉากกับไทย ปรากฏว่าฝ่ายไทยนั้นก็ได้ทำการนวดนะฮะ อย่างอ่วมอรไทย และก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับของประเทศไทย และก็เป็นครั้งแรกสำหรับกัมพูชาครับที่โดนกองทัพอากาศไทยนั้นส่งเครื่องบิน เอฟ สิบหก นี่นะครับ เข้าไปเปิดปฏิบัติการนะหย่อนไข่ หลากหลายประเภท ร่วมกับ เครื่องบินแบบกริพเพน ซี และกริพเพน ดี ฮะ ก็เล่นเอาซะกองทัพบกกัมพูชาครับก็อ่วม ฝ่ายไทยนั้นก็ได้มีการใช้ทั้งอาวุธแบบนำวิถีและไม่มีระบบนำวิถีนะฮะ ทำการเข้าตีเป้าหมาย ด้วยความแม่นยำนะครับเช่นฐานปฏิบัติการ ที่ตั้งปืนใหญ่ที่ตั้งของจรวดหลายลำกล้องศูนย์บัญชาการสสนที่แปดและสสนที่เก้า รวมถึง เป้าหมายอื่นๆนะฮะที่เป็นเป้าหมายทางทหารที่ไม่ได้เป็นเป้าหมายพลเรือนครับ ในฝ่ายกัมพูชาก็รับทราบนะครับแล้วก็เห็นปฏิบัติการที่มาจาก เครื่องบินรบครับกองทัพอากาศเป็นครั้งแรกในชีวิตของเขานะครับฝ่ายเราก็บอกว่าเออเราก็ครั้งแรกเหมือนกัน ที่มีการใช้เครื่องบิน ทั้งสองแบบนี้ครับเข้าปฏิบัติการในพื้นที่ดังกล่าวนะครับก็ถือว่า วินวินกันทั้งคู่ครับคุณก็ ถือว่าให้เกียรตินะ ได้รับไข่จากประเทศเราเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ ก็มีการตรามาบได้ว่าโอ้ยไม่ทันไรหรอก ทัพของกัมพูชาตอนเนี้ยมีความพร้อมมากครับ ถึงขนาดที่มีการเข้าไปโฆษณานะครับให้คนภายในประเทศว่าณขณะนี้ครับเราไม่ได้เกรงกลัว กองทัพ ในฝั่งโน้นแล้ว เรามีจรวดและลำกล้องที่มีขนาดใหญ่ พี เอส แอล ศูนย์สาม เรามีระบบป้องกันอากาศยานนะฮะ เค เอส หนึ่ง ซี สามารถที่จะดำเนินการสอยเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก ได้นะครับนั่นก็เป็นราคาที่เขาต้องการจะโวฮะท่านผู้ชม จนกระทั่งครับฝ่ายไทยเนี่ยก็ได้มีการเข้าไปสอนบทเรียนครับก็เป็นที่ประจักษ์กันแล้วฮะฮุนเซนก็ร้องโอ้ยนะฮะร้องโอ้ย นะฮะ อย่าใช้เครื่องบิน เอฟ สิบหก นะครับกับประเทศผมได้ไหมนะครับจนกระทั่งในที่สุดแล้วครับ คนกัมพูชาเนี่ยก็บอกว่าโอ้ยไม่ทนแล้วจะปล่อยให้ เอฟ สิบหก Gripen มาบอมอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับ ไม่งั้นเนี่ยกองทัพเราอ่วมแน่ มันก็เลยมีพลเมืองชาวกัมพูชานะครับโดยเฉพาะพระเนี่ยก็ได้มีการเสนอฮะถือว่าเป็นพระเป็นไอดอลนะเป็นเอ่อเรียกว่าอะไรเหมือนอินฟลูเอนเซอร์ประมาณนี้นะครับ เขาก็เสนอว่าเออ รัฐบาลกัมพูชาเนี่ย ทำไมไม่ตั้ง บัญชีล่ะบริจาคเพื่อที่จะให้รัฐบาลกัมพูชาเนี่ยนะครับต้องซื้อเครื่องบินขับไล่แล้วก็มาต่อกรกับเครื่องบินขับไล่ในฝ่ายไทย ซึ่งเขาก็ต้องการจะบ่งบอกว่าถ้าจะซื้อเครื่องบินในงวดนี้นะ ต้องซื้อเครื่องบินที่มีสมรรถนะสูงกว่าเครื่องบินรบไทยนะครับเขาก็หมายถึงว่า เครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก เนี่ยที่เรามีนะ หรือแม้แต่เครื่องบินแบบกริพเพนที่เรามีครับ คนกัมพูชาเนี่ยก็เลยมีการเสนอว่าเอ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วเราน่าจะซื้อเครื่องบินที่มันสุดไปเลยฮะแล้วก็น่าจะมีความเก่งกาจเหนือกว่า นั่นก็คือการซื้อเครื่องบินแบบ เอฟ สิบห้า นะครับก็คือ การให้ประชาชนเนี่ยควรจะต้องทำการบริจาคนะคนละห้าเหรียญสหรัฐนะต่อเดือน แล้วก็ต้องมีการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่ถึง แปดลำด้วยกัน ท่านผู้ชมครับเขาต้องการเครื่องบินแบบ เอฟ สิบห้า เอฟ สิบห้า อี หรือแม้แต่ เอฟ สิบห้า ซี ครับอยากจะได้ทั้งมือหนึ่งและมือสองนะครับก็อยากจะได้ แต่ว่าเรื่องนี้ครับก็ถือว่ามันก็เป็นความฝันนะครับ ของชาวกัมพูชานะฮะเหมือนกับอดีตที่ผ่านมา เขาก็เคยฝันว่า ประเทศของเขานั้นมีอาวุธจีนฮะที่มีความหลากหลาย ก็อยากให้รัฐบาลเนี่ยควรจะซื้อครับเครื่องบิน ขับไล่ก็คือรุ่น เจ สิบสี่ ฮะ เหมือนกับปฏิการฮะที่มันเกิดขึ้นในประเทศปากีสถานกับทางด้านของอินเดีย สื่อโซเชียลมีเดียของกัมพูชาเนี่ยได้มีการประโคมข่าวครับบอกว่าโอ้ถึงเวลาแล้วครับ ที่รัฐบาลกัมพูชาเนี่ยน่าจะซื้อเครื่องบินแบบ เจ สิบสี่ อย่างน้อยแล้วก็ประมาณ แปด ลำนำมาประจำการ แล้วก็มาต่อกรกับกองทัพไทย ซึ่งในห้วงเวลานั้นก็เป็นที่ประจักษ์ว่า ฝ่ายไทยและฝ่ายกัมพูชานั้นต่างก็มีการหึ่มกันอยู่ฮะด้วยกันทั้งสองฝ่าย แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ ฐานกัมพูชานั้นก็ได้มีการบุกเข้ามาครับขุดคูเลสเนี่ยนะท่านผู้ชมครับ สถานการณ์เนี่ยมันเป็นณขณะนั้น ก็เลยทำให้โซเชียลมีเดียกัมพูชาก็บอกว่า เครื่องบินแบบ เจ สิบสี่ นั้นมันต้องเข้าแล้วครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งนะที่ผมอยากจะกล่าวชื่นชมนะสำหรับประชาชนชาวกัมพูชาเนี่ยนะครับ เขาเนี่ยกลับได้มีการ ออกแรงสนับสนุนนะครับให้กองทัพซื้อ ซึ่งมันแตกต่างจากคนไทยนะ ที่มันมีแรงต้านเนี่ยนะฮะสูงมาก เวลาที่กองทัพนั้นจะมีการจัดซื้อยุทโธปกรณ์อะไรก็ตามแต่แรงต้านในประเทศเราเนี่ยมันสูงมาก มันแตกต่างจากในฝั่งของกัมพูชา ประชาชนเนี่ยนะครับต่างก็สมัครสมานสามัคคีกันนะฮะเรียกได้ว่าน่าจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเกือบทั้งประเทศครับ เอาเป็นว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ของประชาชนชาวกัมพูชาเนี่ย เขาเห็นด้วยทุกอย่าง ที่กองทัพจะมีการซื้ออาวุธนะครับ แล้วเขาก็หนุนแบบเกินหน้าเกินตาเลยครับว่าทำไมประเทศของเขาเนี่ยทำไมไม่ซื้อตัวนู้นไม่ซื้อตัวนี้ เรียกง่ายๆว่ากองทัพไม่ต้องอ้าปากนะครับประชาชนเนี่ยพร้อมที่จะประเคนฮะเหมือนกับกรณีอย่างนี้ก็เหมือนกันนะฮะ เขาก็เสนอประชาชนก็อยากจะช่วยนะช่วยกันลงขันนะ ให้รัฐบาลหรือแม้แต่กองทัพอากาศกัมพูชาต้องดำเนินการซื้อเครื่องบินแบบ เอฟ สิบห้า ให้ได้ เพื่อมาต่อกรกับเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก และก็กริพเพนในฝั่งไทยท่านผู้ชมครับผมจะเล่าอะไรกันให้ฟังนะ ถึงว่าคุณมีเงินเนี่ยนะฮะก็ไม่ใช่ว่าคุณจะซื้อได้นะ มันไม่ได้ซื้อกันแบบง่ายๆครับ การซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยมันไม่ได้เหมือนการเดินทางเข้าไปในเซเว่นอีเลฟเว่นฮะแล้วก็บอกกับพนักงานว่า ขอซาลาเปาหนึ่งลูกสิ ขนมจีบ หนึ่งชุดมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะฮะ การซื้ออาวุธเนี่ยนะครับถ้าเป็นมือหนึ่งคุณก็ต้อง ใช้เวลานะจ๊ะ ประกอบขึ้นรูปมาใหม่เนี่ยก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อยเลยฮะสองปีถึงสามปีนะฮะกว่าจะเรียบร้อย แล้วในระหว่างนี้ฮะคุณก็ต้องส่งนักบินของคุณอีก ไปดำเนินการฝึกฝนครับ เครื่องบินขับไล่ที่คุณอยากจะได้นะจ๊ะ แม้แต่มือสองก็เหมือนกันครับ มือสองเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ปีฮะในการก็มา renovate อัปเกรดอะไรกันใหม่ แล้วก็ต้องใช้เวลาในการฝึกฝนนักบินขึ้นอีกนะครับ ในยามที่บ้านเมืองมีศึกสงคราม อยากจะซื้ออาวุธก็ใช่ว่ามันจะซื้อได้ เดี๋ยวนั้นเวลานั้นมันไม่ใช่นะครับ คนกัมพูชาเนี่ยนะครับเขาอยากจะได้แต่ว่าเขาขาดซึ่งงบประมาณ แต่มันแตกต่างจากฝั่งไทยครับ ไทยเนี่ยมีงบประมาณ แต่เราต้องมาเจอแรงเสียดทานกับคนภายในประเทศเองเนี่ยนี่คือปัญหาของเรา